กินนมแม่แล้วกินน้ำล้างปากหน่อยแล้ว
กินน้ำหน่อยค่ะ
พี่กันคะ ช่วง 6 เดือนแรก ลูกควรได้กินนมแม่อย่างเดียวโดยไม่กินอาหารอื่น ตามคำแนะนำคุณหมอและข้อมูลความรู้จากการวิจัยใหม่ที่ระบุเหตุผลในการกินนมแม่ล้วน แต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบางท่านชอบแนะนำให้กินน้ำหรืออาหารอ่อนๆอย่างอื่นร่วมด้วย เราจะมีวิธีทำความเข้าใจกับท่านอย่างไรดีคะ
คุณแม่เก่งมากเลยค่ะ และทำถูกต้องแล้วค่ะ เพราะในช่วง 6 เดือนแรกหลังคลอด เราควรให้ลูกดื่มนมแม่อย่างเดียว แม้กระทั่งน้ำก็ไม่ต้องเสริม เพราะระบบย่อยอาหารของทารกยังพัฒนาไม่สมบูรณ์ และในน้ำนมแม่ก็มีน้ำกว่า 80% อยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นต้องเสริมน้ำเปล่าเพิ่ม ส่วนเรื่องความเข้าใจของปู่ย่าตายาย เราค่อยๆ อธิบายกันไป หรือเอาคลิปนี้ให้ท่านดูก็ได้ค่ะ เรามาทำความเข้าใจกันทีละเรื่องนะคะ ว่าทำไมทารกควรกินนมแม่เพียงอย่างเดียวในช่วง 6 เดือนแรก อย่างแรกเลยลำไส้ของทารกยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาทำให้การย่อยอาหารและดูดซึมอาหารยังไม่สมบูรณ์ ซึ่งแอนติบอดีและโปรตีนที่มีเฉพาะในน้ำนมแม่ จะทำหน้าที่ปกป้องในการเคลือบลำไส้ของทารก ซึ่งในช่วงนี้หากทารกกินอาหารอื่น จะส่งผลให้ลูกน้อยไวต่อการเกิดโรคภูมิแพ้ และเจ็บป่วยได้ง่าย เนื่องจากมีโอกาสที่เชื้อโรค หรือสารปนเปื้อนจากอาหารอื่น จะผ่านเข้าสู่ลำไส้ของลูกน้อยได้นอกจากนี้ทารกยังผลิตเอนไซม์ในการย่อยอาหารได้ไม่เพียงพอ การเคลื่อนไหวของลำไส้ก็ยังไม่สมบูรณ์ จึงทำให้อาหารเคลื่อนที่ผ่านลำไส้ช้า หรือบางครั้งก็เร็วเกินไป การดูดซึมอาหารบางชนิดก็ไม่สมบูรณ์ อีกทั้งลำไส้ของทารกยังเป็นส่วนสำคัญของระบบภูมิคุ้มกัน แต่ในทารกที่อายุต่ำกว่า 6 เดือน ระบบนี้ยังพัฒนาไม่เต็มที่ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อและเกิดลำไส้อุดตัน การดูแลระบบย่อยอาหารของทารกตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 เดือน จึงเน้นที่การให้นมแม่เป็นหลักค่ะ เนื่องจากนมแม่มีสารอาหารที่เหมาะสม และง่ายต่อการย่อย ช่วยกระตุ้นการพัฒนาสมองนั่นเองค่ะ คุณแม่และหลาย ๆ ท่านอาจกำลังสงสัย แล้วเหตุใดจึงไม่แนะนำให้ทารกแรกเกิดจนถึง 6 เดือน กินน้ำเปล่าด้วย เนื่องจากในน้ำนมแม่มีน้ำ80%อยู่แล้ว หากให้ทารกดื่มน้ำเพิ่มเข้าไป ทารกอาจได้รับสารอาหารน้อยลง เนื่องจากพื้นที่ในกระเพาะอาหารถูกแทนที่ด้วยน้ำทำให้กินนมแม่ได้น้อยลง และส่งผลให้ร่างกายของคุณแม่ผลิตปริมาณน้ำนมลดลงด้วยค่ะ และหากทารกได้รับน้ำมากเกินไปก็จะส่งผลให้เกลือโซเดียมต่ำ เนื่องจากไตยังทำงานได้ไม่เต็มที่ จึงเกิดความผิดปกติของสมดุลเกลือแร่ และเกิดน้ำคั่งในเซลล์ทำให้เกิดอาการกระตุก สมองบวม ปอดบวมน้ำ และอาจจะรุนแรงถึงเสียชีวิตได้ แต่มีข้อยกเว้นนะคะ ที่สามารถให้น้ำก่อนลูกอายุ 6 เดือนได้ คือลูกไม่สบาย ร่างกายสูญเสียน้ำจากการอาเจียน ท้องเสีย ซึ่งหลังจากนั้นควรรีบเข้ารับการรักษาจากคุณหมอโดยเร็วค่ะแล้วลูกควรเริ่มดื่มน้ำได้เมื่อใด ควรเริ่มเมื่ออายุ 6 เดือนขึ้นไป เพราะระบบภูมิคุ้มกันเริ่มทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลูกน้อยเริ่มกินอาหารอื่นๆเสริมได้ โดยอาจจะเริ่มให้ดูดน้ำจากแก้วหัดดื่ม เพื่อไม่ให้ข้าวฝืดคอกินข้าวได้คล่องขึ้น แต่ปริมาณน้ำต้องไม่เกิน 2-3 ออนซ์ และไม่ควรให้ดื่มทดแทนนมแม่หรือนมผสมค่ะ น้ำดื่มที่ป้อนควรเป็นน้ำต้มสุก และควรทำสะอาด แก้วหรือภาชนะที่ใส่อย่างเป็นประจำ เพราะเชื้อโรคจากภาชนะอาจทำให้เด็กท้องเสียได้ เมื่อลูกอายุ 1 ปี สามารถให้ลูกกินอาหารหลัก 3 มื้อ และนมเป็นเพียงแค่อาหารเสริม สามารถให้ลูกดื่มน้ำได้ตามต้องการค่ะ ดังนั้นคุณปู่คุณย่าตายายที่ชอบแนะนำการเสริมอาหารอื่นๆ ให้กับทารกนั้น บอกท่านไม่ต้องกังวลค่ะ หลัง 6 เดือนไปแล้ว เราสามารถเริ่มให้ลูกน้อยกินได้บ้างแล้ว และสามารถกินคู่กับนมแม่ต่อไปอีกสัก 2 ปี หรือนานกว่านั้นก็ได้ค่ะ ตอนหน้าพี่ก็จะมาบอกว่าดียังไงและทำยังไงค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ 162 รหัสไม่ลับนมแม่ เข้าใจให้ถูกเพื่อลูกแข็งแรงค่ะ